อัปเดต 15 กันยายนใน Ragnarok M Classic มีอะไรใหม่เข้ามาบ้าง ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay2Win TopUp ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay2Win TopUp ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับผมกลางเดือนกันยายนแบบนี้นะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่เข้ามาก็คือกิจกรรมบุกรุกต่างโลกที่มาเร็วผิดปกติกว่าเดือนอื่นนะฮะรอบนี้มากลางเดือนเลยนะฮะก็รอบนี้ก็จะเป็นการ์ด Wish of Calamity นะครับการ์ดประดับสายเวทที่บวก luck 20 นะครับแล้วก็มีโอกาส 10% ที่จะทำให้เวทติด cri นะครับแล้วก็ทุกๆ 6 แต้มของ luck นะครับก็จะบวก damage ของ cri เนี่ยไปอีก 1% นะครับการ์ดใบนี้นะครับมันก็จะ เหมือนกับพวกหมวก cri เวทนะครับความสามารถจะเหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้าเราใส่ 2 อย่างนะครับก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสในการติด cri เวทเข้าไปแล้วก็บวก luck เพิ่มเข้าไปแต่ตรงเนี้ยครับมันจะไม่สามารถทับซ้อนกันได้นะมันจะเป็นเอฟเฟกต์เดียวกันก็คือถ้าใส่ 2 อย่างก็ยังใช้ 6 luck ได้ 1% อยู่ดีไม่ใช่ได้แบบ 2% อะไรอย่างนี้นะครับการ์ดใบนี้ก็จะเหมาะกับพวกสายเวทที่ ต้องการจะเพิ่มโอกาสการติด cri เวทเรื่อยๆนะครับสามารถใส่ได้ 2 ใบด้วยแล้วก็สามารถที่จะตีบวกได้ด้วยปลดล็อก Attack 12 นะครับราคาเริ่มต้น 300M นะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับกิจกรรมตรงนี้นะครับที่สามารถซื้อในส่วนของโนแรนได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะซื้อพวกไอ้นี่ได้ด้วยนะครับผม มันจะมีพวกแพ็คเด้งนะครับผมที่จะเป็นตัวของแกรมคริสตัลนะครับผมซื้อได้อีก 3 อันอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าใครผ่านนู่นผ่านนี่นะครับโอเคเนาะก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็การมาของบุกรุกต่างโลกนะครับก็จะมีดันนะครับผมตัวนี้เข้ามานะครับดันจินนี่นะครับรอบนี้ดันจินนี่ก็ลุ้นนะครับผมอันนี้จะ drop เป็นเครื่องประดับนะฮะโอ้ต้องบอกว่าดีนะเพราะว่าตัวเครื่องประดับปกติจะหายากนะไอตัวกล่องเนี่ยนะครับก็อันนี้ก็ได้เป็นกล่องเลือกเครื่องประดับเลยนะครับ2สัปดาห์ก็10กล่องนะครับ2สัปดาห์ก็จะได้10กล่องไปเลยเนาะแล้วก็ มีโอกาสลุ้นการ์ดนะครับซึ่งบอกเลยผมก็ไม่เคยได้นะครับผม ในเรื่องของ dungeon นะครับผมก็ไอตัวนี้ต้องเตือนกันก่อนเลยนะครับผมว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะใครจะทำอันดับใครจะแลกของก็อย่าลืมนะถือว่าเตือนกันไปในตัวเลยนะจ๊ะ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็น calamity นั่นเองนะครับแล้วก็ทุกคนสามารถที่จะมาเปิดได้นะสำหรับใครที่จะเปิดนะแต่ตอนนี้คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะรอซื้อกันเยอะรอบนี้ผมก็คิดว่าถ้าผมจะเอาผมก็คงรอซื้อหรือไม่ก็ไม่ซื้อไปเลยนะครับมัน 300M แล้วก็ลดเดี๋ยวมันก็ลดราคามาเหลือ 150M นะครับแต่แน่นอนว่ามีคนเปิดมาขายแหละเพราะว่า มันจะมีทั้ง ID เด็กอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงนะ Wish of Calamity นี่ โอ้โห นี่เวลากี่โมงฮะตี 5ยังไม่ 10 นาทีนะครับผมก็มีคนตีบวก 1 2 3 ขายกันหลายคนแล้วนะ แสดงว่า รีบมาตีบวกแล้วก็จ้างดึงกันนะครับเป็นหัวแถว เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายราคามันจะตกแล้ว มันจะขายได้ราคาน้อยอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเคเนาะขอรับของแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคแล้วนี่ก็คือการ์ดนะครับที่เข้ามายังไม่หมดครับ ปกติแล้วกลางเดือนนี่ครับ เราจะต้องมี skin จำกัดเวลาใหม่นะครับผมนี่เรามาคุยกับน้องหัวชมพูนะครับ มีของใหม่เข้ามานะครับผมถึง 3 ชิ้นเลยทีเดียวนะครับ 1 เลยก็คือ Sage Book นะฮะ ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นหลังแล้วไม่ใช่หางนะครับ หลัง Wind Earth Water Fire Damage บวก 5% นะครับ แล้วก็ Variable Cast Time เนี่ยลบ 10%นะครับ ก็จะเป็นหลังแบบ เพิ่ม damage ธาตุโดยรวมอาจจะเอาไปใช้กับ wizard สาย Vortex อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะใช้อย่างอื่นมากกว่านะครับ ถ้าไม่มีจริงๆก็เอามาได้ แล้วก็อันนี้ดีตรงที่ฝากสมุดได้เลือด 80 นะครับสำหรับสาย sup นี้นะครับFluffy นะฮะ อันนี้จะเป็นหางนะครับ อันนี้เนี่ยบวก damage AA 3%นะครับ และทุก 6 แต้มของ AGI จะเพิ่ม damage AA ไปอีก 0.1% นะครับ ก็ ผมมองว่ามันเป็นหางที่ค่อนข้างแรงนะ ถ้าเกิดว่าเรามี AGI เยอะๆนะครับ สมมติว่ามี AGI สัก 120 นะครับ คุณก็จะได้ไปอีก 2% เป็น AA 5% หรือมากกว่านั้นคุณอาจจะได้ AA สัก 6% แล้วแต่ตัว Knight ตัวนั้นที่อัพ แล้วก็เอาไป combo กับพวกการ์ดแมงวันอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ หรือแอดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ใช้ตัวนี้นะครับสไนนู่นนี่นั่นนะครับ ก็อันนี้ลองเอาไปใช้ดูผมคิดว่าดีนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ห่วงค่า cri อะไรพวกนี้แล้วเนี่ย เอาตัวนี้มา boost damage เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ Attack 4 Attack 4 ด้วยนะครับในการฝากเนาะแล้วก็สุดท้ายอันนี้นะครับจะเป็นหมวก Abyssal Cry นะครับ อันนี้จะบวก damage ต่อ monster ขนาดใหญ่ 10% นะครับ แล้วก็บวก 6 เนี่ยจะตีบอสแรงขึ้นอีก 5% นะครับ อันนี้ก็เป็นหมวกสาย PVE เลยนะครับ แล้วก็ใครที่แบบไม่มี Drake อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้ใบนี้มากระตุ้นให้การ์ดวัวในสมุดทำงานได้เนาะ เผื่อบางอาชีพที่แบบหาตีขนาดใหญ่ไม่ได้ ไม่มีการ์ด Drake จริงๆ คุณใส่หมวกตัวนี้ได้ตีขนาดใหญ่ 10 นะครับ รวมกับวัว 2 ใบ วัวในสมุดก็จะทำงานได้ แล้วก็ฝากสมุดได้ Attack 10 ด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 3 ชิ้นนะครับที่ เรียกได้ว่า เข้ามาใหม่ในรอบนี้นะครับก็ลองดูแล้วกันว่าใครจะซื้อตัวไหนนะส่วนใหญ่ผมก็ซื้อมาเก็บฝากสมุดอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเหมาเลยนะฮะอ่ะ3ชิ้นเหมือนเดิมสายแฟชั่นอย่างเราต้องโดนอยู่แล้วนะครับผม จัดไป ฮึบนี่เก็บใส่สมุดไปเลยนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับรีสัปดาห์มาใหม่นะรีสัปดาห์มาใหม่ดันเค้กนะครับก็จะมีพวกหมวกราศีเริ่มวนๆกลับมาแล้วนะครับเริ่มวนๆกลับมาแล้วเริ่มมีอันใหม่ก็จะเป็นแบบ tier สีเขียวเข้ามานะครับแล้วก็ พวกหมวกบอสก็หายไปอีกครั้งนึงนะครับไม่รู้ว่าหายไปไหนเหมือนกันเนาะโอเคครับ หลักๆกลางเดือนกันยาก็จะมี2เรื่องใหญ่ๆนี่แหละก็คือเรื่องของการ์ด Wish of Calamity นะครับแล้วก็เรื่องของแฟชั่นนะครับเดี๋ยวอีกประมาณ2วันนะครับจะมีกิจกรรมใหญ่อีก1กิจกรรมที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเสียเงินอีกแล้วนะฮะก็เดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตให้นะครับเพราะว่ากิจนั้นก็ค่อนข้างที่จะเปลืองเหมือนกันแต่รอบนี้ Calamity ผมน่าจะไม่ได้เปิดนะครับมันมารัวถี่มากแล้วผมก็เพิ่งเปิดโทเทมอะไรอย่างนี้ไปด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันตัวผมก็ยังอัปเดตข่าวของ romc Classic เรื่อยๆนะครับถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้กันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Junqko ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ